ฉันอยากเป็นสตรีมเมอร์อยากเริ่มต้นสตรีมต้อง CPU ตัวไหนดี วันนี้ I have มีคำตอบครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น เราทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุด เพราะว่ารอยยิ้มของลูกค้าหรือความรู้สึกของลูกค้ามันคือกำไร เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง สี่ สาขา นครนายก รามอินทรา บางพลัด และ The Force ลดทันที หนึ่งพัน บาท ขอให้ลูกค้ามั่นใจใน iHAVECPU แล้วกันรีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลายๆ คนนั้นอยากที่จะมีความใฝ่ฝันแน่นอนแหละ อยากที่จะเป็นสตรีมเมอร์ ฉันเห็น Rebirth ที วี ฉันเห็น เอช อาร์ เค ฉันเห็น b e r i f e r หรือใครก็ตามนะครับในการที่จะเป็นสตรีมเกมขึ้นมาเนี่ยดังนั้นเนี่ยในเวลาที่ผมไลฟ์สดขึ้นมาเนี่ยมีคนถามผมเยอะนะครับว่าพี่เปาครับสเปคเนี้ยสตรีมได้ไหม CPU ขั้นต่ำในการสตรีมต้องเป็นตัวไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ทาง iHAVECPU เองทางผมเองเนี่ยก็เลยเฮ้ยอย่างนั้นฉันมาแนะนำให้ทุกคนรู้ดีกว่าว่า CPU ตัวไหนเนี่ยมันสตรีมได้ วันนี้เอามาให้ดูเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่น ไอ สาม ถึง ไอ ห้า อะไรอย่างนี้ แล้วผมก็จะบอกต่อด้วยว่า CPU เท่านี้นะ สตรีมได้เท่านี้นะ ราคาเท่านี้นะ เครื่องคอมทั้งเครื่องเครื่องนี้นะ สตรีมแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง ซึ่งวันนี้สตรีมทั้ง Full เอช ดี แล้วก็สตรีมออกมา output ที่ ทู เค หรือว่า สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่ศูนย์ คือ Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นั่นเอง CPU ที่เขาเข้าแก๊ปมาวันนี้เนี่ยมีมากมายถึง สี่ รุ่น ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย รุ่นแรกนี่ตัวเริ่มต้นตัวเบาสุด ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย อันนี้ก็แรงขึ้นมา ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ อุ้ย พอสมควร ไอ ห้า สามห้าร้อย อันนี้แรงเราจบๆเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าถ้า core และ thread คุณน้อยไป ถ้า core และ thread คุณไม่ได้สูงเยอะ คุณอย่าเอา CPU รหัส F ไปสตรีม เพราะว่า CPU รหัส F เนี่ยมันไม่มีการ์ดจอ on CPU นะครับ มันเป็นในลักษณะที่ว่ามันต้องกระทบ core และ thread ซึ่งหมายความว่ามันไม่มีฮาร์ดแวร์ encoder มันต้องใช้ซอฟต์แวร์ encoder เราต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าในปัจจุบันนั้นเวลาสตรีมนั้น มันจะมีอุปกรณ์หรือเรียกว่า method ในการที่จะ encoder ว่าเราจะเลือกอะไรในการ encoder นั่นเอง ซึ่งจากประสบการณ์ของผมที่ผมเป็นสตรีมเมอร์ด้วย มันจะมี สาม อย่างที่เอาไว้ใช้ในการที่จะ encode วิดีโอ เช่น เอ็กซ์ สองหกสี่ อันนี้คือ basic สุด CPU ทุกรุ่นสามารถที่จะ encode บน เอ็กซ์ สองหกสี่ ได้เพราะว่าใช้ซอฟต์แวร์ encoder คือ เอ็กซ์ สองหกสี่ สอง QuickSync หรือว่า เอช สองหกสี่ อันเนี้ยจะต้องใช้ CPU Intel เท่านั้น และต้องมีการ์ดจอ Intel ยู เอช ดี Graphics เท่านั้น อันที่ สาม นี่คือ NVENC ก็คือว่าใช้ซอฟต์แวร์ของ NVIDIA ในการที่จะสตรีมเกมนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราจะยึด QuickSync เป็นหลัก เพราะผมมองว่าเราใช้ Intel ยู เอช ดี Graphics ในการที่จะ encoder เนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่ไปกระทบกับ Core และ Thread ใช่ไหมครับบางคนอาจจะบอกว่าพี่เปาครับแล้วถ้า สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ เนี่ยสตรีมได้ไหมมันก็สตรีมได้แหละต้องถามกลับนะสตรีมอะไรถ้าสตรีมแบบเปิดไว้เฉยแล้วดู Facebook ดู Youtube อย่างเงี้ยโอเคดู Netflix โอเคแต่ว่าถ้าไปเล่นเกมมันก็เล่นเกมได้ สมมติคุณไปสตรีม Mario อ่ะก็สตรีมได้ใช่ไหมก็คือเกมเหมือนกันแต่ว่าคุณสตรีม Cyberpunk ก็คงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอะไรตรงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายแล้ว CPU ตัวไหนเหมาะสมกับอะไรตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมจะเปิดหัวที่ตัวเล็กสุดตัวนี้คือ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย Non F นั่นเอง ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่เริ่มต้นในการสตรีมได้อย่างจริงจังจริงๆทีเดียวนะ เพราะว่าใครก็ตามแต่ฮะที่อยากจะเป็นสตรีมเมอร์ผมแนะนำเลยนะ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อยเนี่ยหรือว่า ไอ สาม สาม หนึ่งร้อย ก็ได้จบหมดเลยนะ เพราะว่าคือหนึ่งเลยคือราคาโดยรวมเนี่ยมันไม่แพงจนเกินไป แกประมวลผลเพียงพอไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับเน้นความคุ้มค่าเป็นหลักคือ สี่ core แปด thread Turbo สิบจุดสาม แล้ว cache เหลือเฟือคือ สิบเจ็ด เมกตรงนี้ ที่สำคัญคือมันไม่มี F ครับ มันจะ integrate ยู เอช ดี Graphics เจ็ดสามศูนย์ เข้าไปด้วยนั่นเอง นี่ integrate ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ Intel ยู เอช ดี Graphics ตัวเนี้ยไว้ encode วิดีโอเพื่อสตรีม ดังนั้น Core และ Thread จะไม่มีผลกระทบเลยนะผมพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ เอาจริงนะผมเคยทำสเปคขั้นต่ำไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยเป็นราคาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์บางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ล่าสุด ผมมองว่ามันน่าจะถูกลงแหละ ไปดูเครื่องแรกกันครับ นี่คือ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย ครับ กับการ์ดจอที่เป็นรุ่นที่แบบ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ โดยรวมแล้วราคาโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ตรงนี้ ผมเองก็ทดสอบสตรีมไปเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับสำหรับสเปคโดยรวมครับก็คือ CPU จะเป็น ไอ สาม สอง หนึ่งร้อย อยู่แล้วเนาะแล้วก็การ์ดจอที่เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ครับเมนบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ RAM เนี่ยผมขอ สิบหกกิกมาสาม สอง แล้วกัน แล้วก็ Storage ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบหกกิกสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้จาก Lexar นะครับ Power Supply เป็น ASA ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus แล้วก็เคสอะไรอย่างเงี้ยสตรีมผ่าน หนึ่ง ช่องทางคือ YouTube นะครับเป็นผล test ที่ผมสตรีมเอง และผมเซต bitrate ไว้ที่ แปดพัน กิโลบิต per sec นะครับสตรีมผ่านโปรแกรม โอ บี เอส และเลือก encoder เป็น Quick Sync อย่างที่ผมบอกแหละว่า ไอ สาม สอง หนึ่งร้อย เราใช้ Quick Sync ซะ เราใช้ Intel ยู เอช ดี Graphics มาใช้งานมันซะ แล้วเอา สี่ core แปด thread ได้ไปประมวลผล ดังนั้นผลลัพธ์ออกมาทุกเกมผมจะเซตที่ Full เอช ดี เกมแรก Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ผมเซตที่ Full เอช ดี ปรับภาพยังไง Basic แล้วก็เปิด Image Scaling เป็น Ultra เรียกได้ว่าปรับภาพแบบต่ำสุดเลยแล้วกันนะครับ สตรีมไปด้วยนะ เล่นไปด้วยนะ frame rate จะอยู่ที่ หกสิบ ถึง เก้าสิบ เฟรม อุ้ย ใช้ได้นะ หมื่นแปดพัน สตรีม Warzone สองจุดศูนย์ ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าสตรีม Warzone สองจุดศูนย์ ได้เนี่ย .ac ได้ปะรออะไร War Thunder World of Tank World of Warship ทุกอย่างได้หมดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยเลย แล้วก็รวมถึงเขาเรียกว่าอะไรฮะเอ่อสตรีมเกมเบาๆกับ Warzone น่ะก็คิดดูแล้วกันอ้าว Warzone ยังสตรีมได้เลย เกมอื่นนี่มันเบากว่านี้มันจะสตรีมไม่ได้ คิดง่ายๆครับแม่เราผมเองผม test เนี่ยเวลาผมสตรีมเนี่ยผมสตรีมเกมหนักๆเลยคือ Warzone เลยอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยคือเล่นได้นะครับ ต่อไปคือ จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม อ่ะปรับภาพต้องบอกก่อนว่าต้องยอมรับตรงๆว่าปรับภาพ normal ปรับทุกอย่างเป็น normal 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 ปิดเงาด้วยเพื่อความชัวร์อยู่คนเดียวเนี่ยนะทำเป็นเล่นไป หมื่นแปดพัน สตรีมได้เนี่ยร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมเห็นไหมเห็นไหมแล้วคนเยอะๆเนี่ยนะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมโอ้โหเรียกได้ว่าสตรีมได้แต่มันมีมันมีข้อเสียอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะครับภาพไม่สวยแต่ถามว่าภาพไม่สวยแต่มันลื่นแต่มันโอเคมันมัน smooth มันอะไรอย่างนี้แต่ก็เราต้องกลับไปที่ราคาเพราะว่าราคาเครื่องมัน หมื่นแปดพัน เองถ้าได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็รวมถึงอีกเกมนึงก็คือ Forza Horizon ห้า Forza Horizon ห้าเนี่ยผมปรับ Full เอช ดี ปรับกลางนะครับปรับกลางแล้วก็ตัว Shadow เนี่ยเป็น High ก็สามารถที่จะสตรีมได้ที่ เจ็ด สิบห้าถึงเก้าสิบ เฟรมนั้นไม่แย่ฮะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเริ่มต้นในการที่คุณอยากเป็นสตรีมเมอร์หรือคุณอยากสตรีมเก็บไว้เองหรือคุณอยากสตรีมให้เพื่อนดูสตรีมอัดไว้ดูเล่นเองอะไรเงี้ยทุกอย่างได้หมดนะครับและแน่นอนมีคนถามอยู่แล้วว่าถ้ามันสตรีมเกมได้เนี่ยอัดจอได้นะอัดจอมันกินสเปคน้อยกว่านะ overlay ไว้อะสตรีมไปด้วยอัดไปด้วยก็ได้ผมว่าดึผมว่า work นะเมื่อเทียบกับราคาของมันแล้วประเด็นคือว่าผมไม่ได้ test แค่เท่านี้นะสิมันมีอีกหลายเกมเลยอะไปดูกันฮะ นั่นแหละครับ นี่คือ หมื่นแปดพัน นี่คือตัวเริ่มต้นเนาะก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เต็มๆให้ หรือว่าลองถามแอดมินดูก็ได้ว่าเออลิงก์เต็มอยู่ที่ไหนที่พี่เปาทดสอบสตรีมนะครับ ก็ลิงก์แต่อันนี้คือแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่คือ หมื่นแปดพัน ก็คือสตรีมได้แล้ว แต่ถ้าอยากดูที่ดีกว่านี้ก็มีอีกครับ มาผมแนะนำให้มันคือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย ไอ ห้า สองสี่ร้อย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบเครื่องดีกว่า คือมันไม่ได้แบบแพงเวอร์จนจับไม่ถึง แล้วก็ไม่ได้แบบสเปคแย่มากจนเล่นไม่ได้ มันดีนะ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ cache เนี่ย ยี่สิบห้า เมกมิหนำซ้ำครับ มันยังมี Intel ยู ดี Graphics เจ็ดสามศูนย์ Integrate เข้ามาอีก ก็คือขึ้นมาจาก ไอ สาม กลายเป็น ไอ ห้า core และ thread เพิ่มขึ้น แรงขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสเปคเนี้ยผมเองก็เลือกการ์ดจอให้เหมาะสมกับการเล่นเกมที่ Full เอช ดี ด้วย ก็คือนึกว่าประมาณ สองห้าสามเก้าศูนย์ ตรงนี้ ก็คือราคาเดือนกุมภาพันธ์ก็คือจะเป็น CPU เป็น ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย การ์ดจอที่เป็น rtx สองศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้ แล้วก็เป็นบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ RAM สิบหก กิกอยู่แล้ว Storage ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ กิก ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ Power Supply ก็จะเป็น Aerocool United Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไว้ตรงนี้ นี่คือ System ที่ระดับกลางๆ ผมก็จะสตรีมออกมาที่ Full เอช ดี อยู่ดี คำถามคือแล้ว สองหมื่นห้าพัน เป็นยังไง ผมยกตัวอย่างเกมเหมือนกันเป๊ะเลยนะ Warzone ไฟว์ เอ็ม Forza อย่างนี้ อย่าง Warzone สองจุดศูนย์ อันเนี้ยผมเองก็ปรับเหมือนนั้นที่ Full เอช ดี แต่ว่าผมปรับ preset เป็น Ultra เห็นไหมสองศูนย์หกศูนย์ นี่ บี ดี ดี แอล เอส เอส ก็เปิด ดี แอล เอส เป็น balance ครับ ปรากฏว่าไงครับ frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม สังเกตดูครับ เอาจริง ๆ แล้ว frame rate ไม่ได้ต่างจากเครื่อง หมื่นแปดพัน สักเท่าไหร่ก็คือ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมเท่านั้นเอง หมื่นแปดพัน ก็ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม สองหมื่นห้าพัน ก็ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เฟรม Full เอช ดี เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างนี้คืออะไรครับ Quality เห็นไหมคือการ setting ไง อย่างเครื่อง หมื่นแปดพัน ต้องปรับต่ำสุดเลยนะ อันนี้ Ultra เห็นไหมภาพสวยกว่าเดิม ภาพดูดีกว่าเดิม เยอะ เพราะว่านี่คือการปรับ Ultra ถึงแม้ frame rate จะเท่าเดิมนะครับ พอมา ไฟว์ เอ็ม นะครับ Full เอช ดี เหมือนเดิม แต่สังเกตอย่างหนึ่งว่าเราสามารถปรับ High ได้แล้ว เห็นไหมมันจะมีข้อดีมาละ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ on เอ็ม เอส เอ เอ เป็น off โดยใช้ System นี้เราปรับ High หมดได้เลย เนาะอยู่คนเดียว ร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเยอะๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ซึ่งหมายความว่า หมื่นแปดพัน เมื่อกี้ก็คือต้อง off หมดเลย ต้อง normal ด้วยบวก off ก็คือ normal เนี่ยทั้งหมดแล้วก็เงาเป็น off แต่อันนี้เราสามารถปรับทุกอย่าง high ได้โดยที่เงาเรายังปรับ high ได้อยู่ แล้ว frame rate ก็พอๆกันก็คือคนเดียว ร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม คนเยอะๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ Forza Horizon ห้า ก็คือ Full เอช ดี แบบ Ultra เนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า เฟรมเนาะนี่ยกตัวอย่างแค่สามเกม อย่าง Forza ก็เคสเดียวกันครับ อย่าง หมื่นแปดพัน เดี๋ยวปรับกลาง อันนี้ปรับได้ถึง Ultra ก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า เฟรมก็เยอะอยู่ดีแต่ที่สำคัญที่สุดคือมันสามารถสตรีมเกมได้มากกว่าเดิมด้วย มันไม่ต้องจำกัดอะไรแล้วอะนึกออกไหมมันก็สบายๆแล้ว มีเกมอื่นด้วยครับ ไปดูเลยฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย สองหมื่นห้าพัน สตรีมได้เท่านี้ก็โอเค ดังนั้นเนี่ยผมเองก็ guideline ในส่วนของ Full เอช ดี ได้ให้หมดแล้วนะครับ นี่คือการสตรีมแบบ Full เอช ดี ก็คือยกตัวอย่างแค่สอง CPU พอ ดังนั้นคำถามต่อมาครับ ถ้า Full เอช ดี เป็น key แล้วอะไรต่อมาฮะ ทู เค ทู เค ก็คือ resolution ที่เขาเรียกว่า Quad เอช ดี หรือว่า สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่ศูนย์ อันเนี้ยมันจะเป็นการสตรีมที่ความละเอียดหรือ resolution ที่มันสูงขึ้นจาก Full เอช ดี เนี่ยกลายเป็น ทู เค นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยขยับเลยนะครับ เป็น CPU ที่เป็น ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ตัวนี้ นี่คือ Intel Core ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ เจ็ดสิบสาม ด้วยนะ นี่แหละถึงจะเพียงพอบางคนบอกพี่เปาไหนบอกรหัส F ไม่ควรสตรีมไง ผมถึงเคยบอกไงว่ารหัส F เนี่ยไม่ควรสตรีมถ้า core และ thread ไม่มากพอ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันสตรีมได้ เพราะ core และ thread มันมากพอ มันคือ สิบ core สิบหก thread มันสามารถที่จะสตรีมบน เอ็กซ์ สองหกสี่ ได้นะครับ มันมี P core หก core สิบสอง thread มันมี E core อีก สี่ core สี่ thread กลายเป็น สิบ core สิบหก thread เทอร์โบมันเนี่ย สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์นะนี่คือ ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ตัวนี้น่าสนใจมากนะ ดังนั้นเครื่องนี้ราคา สามหมื่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วผมใส่การ์ดจอให้มันเหมาะสมกับ ทู เค ด้วยก็คือ rtx สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti มันสตรีม ทู เค ได้ครับ สเปคเต็มๆนะครับ ก็คือจะเป็น ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ครับ สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดหก ครับ Motherboard ครับ เป็นตัว บี หกหกศูนย์ แล้วก็ RAM เนี่ย ผมยัง based on สิบหก กิกอยู่นะ แล้วก็ Storage นั้นเป็น ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าร้อย กิก ลดที่ ห้าพัน ตรงนี้ Power Supply ก็จะเป็น แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus อยู่แล้วตามการ์ดจอของมันนะครับ แล้วมันสตรีมได้ไหม ไปดูผลทดสอบกันเลยครับ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ครับ ทู เค ครับ ปรับ Ultra ด้วย ดี แอล เอส Balance เนี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรม อุ้ย โดดเลยนะ frame rate เยอะกว่า ปรับภาพเหมือนเดิม จบเลย แต่ราคาก็สูงกว่า เพราะว่าราคาเรากระโดดจาก สองหมื่นห้าพัน กลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน เรียบร้อย ต่อไปครับ FiveM ฮะ โอ้โห ทู เค ปรับสุด Very High หมดเลย FiveM เนี่ย ทู เค Very High ทุกอันเลยนะครับ อยู่คนเดียว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม พอคนเยอะๆ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เฟรม พอคนเยอะๆ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เฟรม นี่สตรีมไปด้วย เล่นไปด้วย ปรับสุดด้วย แล้วความละเอียด ทู เค ด้วย ถ้าสตรีม ทู เค ได้คำถามคือ Full เอช ดี ไหวไหม ไหวไหมน้อง ไหวนี่รออะไรอะนะสตรีม ทู เค ได้ Full เอช ดี ก็ต้องไหวสิครับ ใช่ไหมครับ ต่อมาครับ Forza Horizon ห้า ครับ ทู เค ไม่พอปรับขยับไปที่ Extreme อีก แล้ว frame rate ได้เท่าไหร่ครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม โอ้โห Forza Horizon ห้า ปรับ ทู เค Extreme ด้วยนะ ปรับสุดแล้วนะ เพราะว่าสุดของ Forza คือ Extreme ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปครับ นี่คือตัวอย่างของเครื่องนี้ สามเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ และผมสตรีมทุกเกมที่ ทู เค หมดเลย และยังมีเกมอื่นด้วยฮะ ไปดูกันเลยฮะ เป็นไงฮะ มันก็สามารถที่จะสตรีมได้แบบจริง ๆ นั่นแหละที่ ทู เค นั่นแหละ คราวนี้คำถามต่อมาครับ พี่ใหญ่ในล็อตนี้นะ คือ ไอ ห้า สิบสาม ห้าร้อย หลายๆคนเนี่ยชอบตัวนี้มาก ผมก็ชอบ เพราะว่าความแรงของมันเนี่ย มันไม่ใช่ หก core สิบสอง thread มันไม่ใช่ สิบ core สิบหก thread แต่มันมีมากมายเหลือกินเหลือใช้ถึง สิบสี่ core ยี่สิบ thread นี่มันแรงน้องๆ ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย เค เลยนะครับ สิบสาม สามห้าร้อย ผมมองว่าเป็นตัวจบของใครหลายๆคนที่ต้องการเล่นเกมทุกเกม แล้วดันได้ถึง สี่พันเก้าสิบ ได้เลยนะ และคราวนี้ผมด้วยความที่ ไอ ห้า สามห้าร้อย เนี่ยมันมี Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ เข้ามาแล้ว ผมเลยใช้ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ในการ encoder ด้วย และเรายังเหลือ core และ thread ที่ครบอีกคือ สิบสี่ core ยี่สิบ thread โอ้โหจะแรงไปไหนครับ ที่ ทู เค นะ แต่ว่าผมมีการลดการ์ดจอลง เหลือแค่ rx หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ทำให้ราคาโดยรวมมันลดลงไปเหลือแค่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อุ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ ไอ ห้า สามห้าร้อย ครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread ตัว Cooling เป็น ไอ ดี Cooling เอส อี สองหนึ่งสี่ เอ็กซ์ ที Gigabyte บี หกสิบ M Gaming แล้วก็ RAM สิบหก กิก Storage ห้าร้อย กิก เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือสเปคเนี่ยก็จะตามนี้แหละ Power supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze เคสเป็น Dark Flash ดี เค สามหกหนึ่ง X I have CPU ประมาณนี้ Steam ทู เค เป็นยังไง มาดูกันฮะ Warzone ทู เค ปรับ Ultra เปิด เอ เอฟ เอส อาร์ เป็น balance เนี่ย frame rate หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมโอ้ สูงนะ สูงเลย FiveM เมืองแฟม ทู เค ปรับสูงสุด Very High อยู่คนเดียวที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม อุ้ย คนเยอะๆที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรม โอ้ Forza Horizon ห้า ทู เค ปรับ Extreme เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เฟรม ได้อยู่แล้วทำไม ไอ ห้า สามห้าร้อย บวก หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ถึงถูกกว่า ไอ ห้า สามสี่ร้อย เอฟ บวกกับการ์ดจอที่เป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เพราะว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti มันแพงกว่า หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ไง แต่อันเนี้ยเราต้องการที่จะดัน CPU ขึ้นแล้วกดการ์ดจอลงนึกออกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ ห้า สามห้าร้อย ถ้าคุณอยากได้ frame rate เยอะกว่านี้ปรับได้สุดกว่านี้นะ อัปเกรดอะไรครับ การ์ดจอเพื่อเพิ่ม frame rate ตัวส่วนตัวแล้ว ไอ ห้า สามห้าร้อย เนี่ยมันสตรีมเกมได้เหลืออยู่แล้ว แล้ว CPU มันก็เหลืออยู่แล้วตรงนี้ แต่ถ้าอัปเกรดไป ไอ เจ็ด ไอ เก้า นี่ก็แล้วแต่ได้หมด แต่แค่ ไอ ห้า สามห้าร้อย เนี่ยก็สตรีม ทู เค ได้ละ แล้วสตรีมได้มากกว่านั้นอีก มีอะไรบ้างไปดูกันนะ เห็นไหมได้เยอะเลยอ่ะสตรีมเกมได้เยอะเลย ดังนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับ CPU ที่ทุกคนถามผมเยอะครับว่างบน้อย งบกลาง งบเยอะ งบไม่อั้น จะเลือกสตรีมยังไงดี ผมมองว่าแค่ CPU ตัวเนี้ยแค่เนี้ยพอแล้ว ถ้าอยากได้ frame rate เยอะกว่านี้นะ เพิ่มการ์ดจอ เพราะการ์ดจอก็คือ จี พี ยู จี พี ยู คืออะไร Graphic Processing Unit เพิ่ม frame rate ขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ iHAVECPU แนะนำสำหรับคนที่อยากเป็นสตรีมเมอร์ ใครที่อยากเริ่มต้นสตรีม ลองดูพวกนี้ครับ ดังนั้นฝากไว้ด้วยครับ นี่คือ สี่ ตัว สี่ สหายของค่ายฟ้า Intel รอบหน้าเดี๋ยวผมจัด เอ เอ็ม ดี ให้ละกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้า ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ